โคราช เมืองใหญ่บนดินแดนที่ราบสูงที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งขุนเขาที่เรียงรายสุดลูกหูลูกตา วิวทิวทัศน์ของเขื่อนลำตะคอง และทุ่งกังหันลม เช่นเดียวกับคนที่เราจะพาไปรู้จักในวันนี้ คุณแม็กพานุวัฒน์ ไตรวัชราภรณ์ เขาเป็นคนโคราชที่รักการท่องเที่ยวธรรมชาติ และยังเป็นยูทูบเบอร์แนว campingcar ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวและมุมมองการท่องเที่ยว รวมถึงวิถีชีวิตของชาวโคราชผ่านมุมมองของเขา
ตอนนี้ทำช่อง YouTube อยู่เป็นช่อง YouTube แนวท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นการใช้ชีวิตกินนอนอยู่ในรถนะครับ ก็คือเป็นรถบ้านนะครับ การเดินทางอ่ะผมชอบที่สุดก็คือการที่เราได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ สำคัญที่สุดเลยที่ผมชอบก็คือเป็นการอุดหนุนในชุมชนอย่างอย่างแท้จริงจริงๆเลย เพราะว่าเราเดินทางไปแต่ละที่เนี่ยเราก็ไปซื้อผักซื้อปลาจากชาวบ้านจริงๆนะครับเขาก็รู้สึกยินดีมากที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ซึ่งผมมองว่ามันก็จะเป็นไปเปิดทางให้กับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่มาในอนาคต ก็คือการกระจายรายได้ให้กับชุมชน แล้วก็ไม่สร้างมลพิษให้กับชุมชนและก็สภาวะแวดล้อมของเขานะครับ ให้กับธรรมชาติตรงนั้น ด้วยความที่เราไปเที่ยวนะครับ เราก็อยากที่จะชื่นชมธรรมชาติ เราก็มองธรรมชาติที่อยู่ข้างหน้าเราอ่ะ มันก็ไปชะงักอยู่ที่ขยะที่มันอยู่บริเวณแถวๆนั้นนะครับ ซึ่งผมก็มองว่าขยะมันอาจจะไม่ได้สร้างผลกระทบให้กับตัวเราหรอก แต่ว่ามันจะสร้างผลกระทบให้กับธรรมชาติ แล้วเราก็อยากให้คนที่ดูช่องเราอ่ะนะครับเขาตระหนัก ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหากับธรรมชาติเลยแหละ เพราะว่าที่เราไปเราไปเที่ยวธรรมชาติ เราไปชื่นชมธรรมชาติ ถ้าเราไม่อนุรักษ์ให้ธรรมชาติมันคงอยู่นะครับ ต่อไปเราก็จะไม่มีธรรมชาติสวยๆให้เราได้ชื่นชมครับ